จูงใจยังไงอะที่น้องถึงไปเอาเงินเขาอะ
ทะเลาะกันนิดหน่อยครับงอนกันครับ
อ๋องอนกัน
ครับ
ไม่เข้าใจกัน มันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
กดไปแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
อ๋อแล้วได้ใช้ไปยังคะ
ใช้ไปสี่พันเจ็ดร้อยยี่แปดสิบบาท
อ๋อเอาไปทำอะไรคะเงินเอา
จ่ายค่าประกัน
อ๋อไปจ่ายค่าประกันประกันชีวิตเราอะเหรอ
ประกันตัวออกมาเนี่ยครับประกันเมาแล้วขับ
อ๋อประกัน ประกันตัวออกมาจากที่โรงพักกบินน่ะเหรอ
ครับ
อ๋อใช้ไปเท่าไหร่นะ
สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท เงินยังอยู่และที่เหลือยังอยู่ครบนะ
ครับ
อ่า แล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนบ้างไหม
ก็ อยากให้เขายอมความให้นะครับ
อืมอยากให้เขายอมความให้เนาะ ค่ะแล้วน้องคือ ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเอาหรือยังไง
ไม่ได้ตั้งใจครับอยากแจ้งกันนั่นเอง
อ๋อ อ๋อหนูคือน้องเป็นยังไงนะถึง ที่ที่เอาไปเพราะเพราะอะไรนะ
เพราะก็อยาก จะคุยให้เขาง้อนะครับ
อ๋อให้เขาง้อเกิดงอนกัน
ครับ
แล้วมีลูกด้วยกันไหม
ไม่มีครับ
อ๋อแล้วน้องอะไรน้องชื่ออะไร
ช้าครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อช้าครับ
ชื่อช้านามสกุลอะไรคะฮะ
ช้าครับ ชื่อจริงนะครับ
ค่ะ
ไพศาลสุขโทก
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สามสิบสี่ครับ
อืม แต่ถ้าแฟนได้ยินก็ขอให้เขา ยอมความ นะ
มามา เอาวันนี้ดันไปล็อกอีกรวมเงินเปื่อยนะ
ตรงนี้กี่หมื่นอ่ะน้องกดตรงนี้ไปกี่หมื่น สามหมื่นตรงนั้นน่ะ สามหมื่นจุดละสามหมื่นใช่ไหมคะ
ก็คือทางตัวผู้ต้องหากับทางแฟนเขานะครับก็คือ ตอนแรกเกิดเกินก่อนนะครับว่า คือตัวผู้ต้องหากับแฟนเนี่ยได้คบกันมาประมาณสามปีแล้วนะครับ สามปีแล้วเกิดการทะเลาะกันทะเลาะกัน แล้วก็เกิดการงอนกันทางตัวฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยก็ได้ จากการสอบสวนนะครับเขาบอกว่าได้ทำการได้ประชดแฟนโดยที่ว่า ได้พาเดินเข้าไปที่โรงงานแล้วก็หยิบล็อกเกอร์ของแฟนซึ่งล็อกเกอร์ดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้ล็อกกุญแจไว้ แล้วก็ได้หยิบบัตร เอ ที เอ็ม จำนวนสองใบของผู้เสียหายไป แล้วพอขโมยปุ๊บ ก็ได้ทำการกดเงิน ที่ ซี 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 เจ ซี Mart นะครับ แล้วก็จำนวนเงิน สามหมื่น บาทแล้วก็ ไปกดที่ตู้ที่โคกไทยอีก สามหมื่น บาทแล้วก็ไปกดแล้วไปโอนที่ตู้คีรีอีก เป็นเงินจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อที่จะให้แฟนตัวเองอ่ะมาง้อ แต่แฟนตัวเองอ่ะแล้วผู้ต้องหาเนี่ยก็ไปถูกจับเมาแล้วขับที่ โรงพักกบินทร์บุรี ทางตัวผู้เสียหายเนี่ยก็มาแจ้งความที่โรงพัก ว่าอยากจะลงแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน คือไม่อยากจะดำเนินคดีกับแฟนตัวเอง เพราะกลัวว่าถ้าเกิดลงดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย ทาง จะแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็เลยมาลงบันทึกประจำวันเมื่อวันที่หก พอเวลาต่อมาเมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยก็ได้ติดต่อแฟนไม่ได้ ก็คือไม่รู้ว่าแฟนของตัวเองเนี่ย ได้ถูกดำเนินคดีข้อหาเมาและขับที่สภ.กบินทร์บุรีนะครับ แฟนตัวเองก็เลยมายืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหา ทางพนักงานสอบสวนก็ได้สอบสวน จนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้เช็คเบ็ดโทรศัพท์ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ย ได้ไปอยู่ ที่ในอำเภอกบินทร์บุรี ในอำเภอกบินทร์บุรีแต่ทางพนักงานสอบสวนก็จึงสั่งการให้ชุดสืบสวนนะได้ทำรายงานการสืบสวนไป ทางงานการสืบสวน พอสืบสวนออกมาปุ๊บพนักงานสอบสวนก็ได้ทำการ อนุมัติศาลขอหมายจับ แล้วก็ได้จับกุมผู้ต้องหาคดีนี้ครับ